สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสมยศคนมักนกเขาคือเก่าพี่น้อง เอาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ออกแต่เช้าเลยครับผม ออกแต่เช้าครับผมมื้อนี้สิไปตามนกคูอ่าง สี่หาความเนาะครับเนาะ นำมารับเลยพี่น้อง โอ้ยเช้ามื้อนี้ก็ ฝนย่อยแล้วพี่น้อง เบิดมื้อเบิดคืนบ่ตกครับมักแค่ตกช่วงเช้าๆ <laughs> ฝนนี่ตลอดเลยครับ เป็นอุปสรรคของการต่อนกนะครับเนาะฝนตก โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอา ตกก็ไปครับมันตกเป็นมองเป็นมองประดับ เป็น คล้ายๆหมอกนี่ครับฝนก็ได้ เป็นละอองนิดหน่อย ยำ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 ลงมาว่าข้อสิเปียกดอกพี่น้องเอาครับ เวลาเป้าหมาย แกงปลาครับผม ตามนกคูอ่างลักแหลกเลยครับผมกะว่าจะไปใส่ลักแหลกลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ โอ้ครับผมโอเคครับ พุ่น พุ่น ป๊าดพี่น้อง นกเสียงน้อยตัวนี้ โอ้น่ะ หนุน โอ้ย พุ่น อ่างสิบค่ำครับตัวนี้ โอ้ย คือบ่มีหม่องใส่เนาะพี่น้องเนาะ บินขึ้นจากทางเมื่อกี้ครับไปจับหันสัตว์ครับสวยไง โอ้ยนี่ปลาสักเขาเจ้า ถ้าเขาไปใส่ได้หันได้นี่ หุ่น ค่าล่มแน่นหลาย อ่างสิบความขี้เหตุนี่ครับนับมึง ก็บ่หลายกว่าหันนะ ใส่ข้างนอกพี่ เด้อ แล้วค่อยกินอยู่เด้อนี่เด้พี่น้อง มาใส่พี่เป็นหยัง สิมาบ่ ปะเทียเขามาครับ ลอยไปใส่ในหันก็ได้คือดอกตะวันย่านเขาจะเว้าให้ หุ่น ป๊าดขาลม ตัวเสียงน้อยครับ นี่ใส่หนทางให้รถพี่น้อง เข้าไปใส่ที่นี่ได้เด้ เห็ดสองที่สองอันนั้นแหละครับ สองตัวแล้วนกอ่าง นำบ่ได้ โอ้ยถ้าเอาหมูป่ามาเนี่ยก็บ่เหลือแล้วน้อยเนาะ ผูกใส่เสาหัวด้วยแล้ว เอาลองเบิ่ง เอาจ้อๆนี่ก็ได้ตัว โอ้ยมีดก็บ่มีพี่น้องเว้ย เอาลุ้นๆนำกันพี่น้อง โอ้โหคุ้มหลายพี่น้องมือนี้ คุ้มคักคุ้มแด่ ฮาด นี่ละนี่ละ โอ้ย สุดยอดของความคุ้มเลยครับมือนี้ คารม สุดสุดหนุนอ่าง ตัวนี้ ปอดลายกระไดพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ โทษโทษโทษ ว่าแล้ววะ ว่าเพิ่นสิเซ็ตผมวะ ผมยับเขามาใส่ไกลๆ ลักเมื่อกี้ได้อยู่หันครับ มอเตอร์ไซค์หัน น้องพี่น้อง ตัวนี้คอยเก็บเลยครับ บ่เคยพอนกคารมป่านนี้จักเที่ย อืม สุดยอดเลยพี่น้อง เต็มคอครับ อ้าย มีหนุนอ่างโอ้ย สูแนวครับนกตัวนี้สูแนว ครบเครื่องเลย เออ มีขัดมีหนุน สับอ่างอีก อืม คุ้มขนาดพี่น้องเอ้ย เอ้ยมา มาทางนี้สองมือพ่อนกดี พ่อนกดีสองโตครับผมมักนกอ่างเนาะพี่น้องไม่ค่อยชัดเจน อ่า เอาตอนตอนผมนับที่แรกอ่างสิบคว่ำวันนี้พี่น้อง มาจับที่เทิงนี่ก็ได้หาค่ำแต่ว่าหันหยุดเช่าไป เออ โอ้ย นกสองกุกบ่เนาะนกกุกเดียวครับได้ยินขันอยู่ มันไล่สลับปีกพี่น้อง อืม โอ้ยหาซื้อกล่องงามๆใส่เลยพี่น้องตัวนี้ ครบเครื่องเลย ครับ ครบเครื่องครบเครื่อง อืม สุดยอดของคารมของก็คือตัวนี้ละ อุ้ยพี่น้องเอ้ย คุ้มค่าเลยครับมื้อนี้การหิวข้าวของผมก็ได้ สี่สิบโมงแล้วเนาะครับเนาะ ใส่อยู่กลางทางเลยเมื่อกี้ พี่น้องเขาเจ้ามาหาหน่อไม้ขี่มาก็ได้ได้มากู้ฮอดนกเอา ก็เลยใส่ไม้ อุ้ยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลย คารมตัวนี้ โอ้ย เจ้าปูดินจัดให้ครับผม โอ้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  ติดไว้โพดน่าจะคู่อ่างโดนๆให้พี่น้องได้ฟังแน่เนาะ อืม งามหลายงามหลาย ถือใจแล้ว